วันนี้ครับบ่นไปเรื่อย EP นี้เราจะมาชวนคุยกันว่า อะไรบ้างคือสิ่งที่ควรจะรู้นะครับ ก่อนที่จะซื้อ Yaris Ativ 2022 เนาะคือหลังจากที่ตอนนี้ครับ Toyota เขาได้ประกาศยุบลายการผลิต Vios ไปแล้วเนาะก็คือมี yaris ativ นี่แหละมาแทนแล้ว เราก็เลยจะมาชวนคุยกันนะครับว่าอะไรบ้างที่จะต้องรู้ก่อนที่จะซื้อ yaris ativ ในปีนี้นะครับ ก็อย่างแรกก่อนนะครับ ก็คือหลักแล้วเนี่ยรุ่นมีทั้งหมดอยู่ 4 รุ่นเนาะก็คือ Sport Smart Premium แล้วก็ Premium Luxury โดยหลักๆแล้วครับออปชันเนี่ยจะไปกองกันอยู่ที่ในตัว Premium กับ Premium Luxury เนาะโดยเฉพาะตัว Premium อะครับจะให้ออปชันที่เหมือนกับตัวท็อปเลยแต่ต่างกันตรงแค่การตกแต่ง interior ภายใน แล้วก็รวมถึง Ambient Light ที่จะมีแค่ในส่วนของตัวที่วางแก้วนะครับส่วนในตัวของ Smart กับ Sport นั้นก็คือออปชันจะค่อนข้าง ไม่ได้เยอะเท่ากับตัวท็อปกับรองท็อปเนาะ แต่ว่าก็ยังเรียกว่าไงพอเพียงในลักษณะที่แบบจะใช้งานได้ก็คือก็คุ้มค่าในระดับหนึ่งแหละ โดยมันจะเริ่มต้นที่ราคา 530,000นะครับ แล้วก็ไปจบที่ 680,000เนาะ ส่วนที่มันจะต่างระหว่างตัวท็อปกับตัวรองท็อปอะครับหลักๆก็คือambient light แล้วก็สีของเบาะเนาะ โดยเฉพาะตัวท็อปอะครับ ambient light นั้นจะ เรียกว่าไงเดี๋ยวจะพาดยาวตรงบริเวณหน้าคอนโซลรถเลย แต่ถ้าเกิดว่าเป็นตัวรองท็อปจะอยู่แค่ตรงที่วางแก้วแค่นั้นเองเนาะ ส่วนไอตัวอื่นนะครับไอตัวกลางกับตัวล่างอย่างเงี้ยก็อาจจะไม่มีออปชันพวก ambient light อะไรพวกนี้รวมถึงว่าตัวล่างสุดจะได้เป็นแค่เบรกมือธรรมดานะแต่ว่าถ้าเกิดตั้งแต่ตัว Smart เป็นต้นไปหรือตัวกลางเป็นต้นไปแล้วก็ตัวรองท็อปแล้วก็ตัวท็อปเนี่ยจะได้เบรกมือไฟฟ้านะครับรวมถึงจะได้เป็นเสาปรับอากาศแบบครีบฉลามเนาะแล้วก็ส่วนไฟเลี้ยวครับไฟเลี้ยวที่จะเป็นแบบ sequential หรือไฟไหลเอาง่ายๆเหมือนไฟรถเก็บขยะกทมจะอยู่ในแค่ตัวท็อปกับรองท็อปเท่านั้นนะครับก็ถัดมาครับสิ่งที่ต้องรู้ต่อมาก็คือว่า ในทั้งหมด Toyota yaris ativ ปี 2022 นะครับ ทุกรุ่นมีฮีเตอร์เนาะหลายคนที่สงสัยว่าเฮ้ยมันมีฮีเตอร์ไหมแล้วแบบเฮ้ยมันจำเป็นต้องมีหรือเปล่าอย่างเงี้ยคือเราบอกตรงเลยนะว่าฮีเตอร์ในรถ ในประเทศไทยเราว่ายังจำเป็นอยู่นะ แล้วก็ Toyota yaris ativ เนี่ยก็ใส่มาให้ตั้งแต่ตัวล่างสุดจนถึงตัวท็อปสุดเนาะแล้วฮีเตอร์มันจะใช้เวลาเราแบบวิ่งอยู่ในเมืองหนาวหลักๆก็ภาคเหนือแหละกับภาคอีสานนะเวลาหน้าหนาวอ่ะฮีเตอร์มันสำคัญจริงๆ ก็ถัดมาครับสิ่งที่ 3 ที่คิดว่าควรจะต้องรู้ก็คือ รถรุ่นนี้ทั้ง 4 รุ่นนะครับไม่มียางอะไหล่เนาะแต่ว่าในตัวบริเวณด้านฝากระโปรงท้ายครับเขาจะให้เป็นที่เก็บของมาแล้วก็ไอแผ่นรองด้านท้ายอะครับจะสามารถแบบกั้นเป็นอีกห้องหนึ่งได้ แล้วก็รวมถึงว่า ด้วยความที่ว่าตัวฝากระโปรงท้ายครับที่พื้นที่เก็บสัมภาระมันค่อนข้างจะใหญ่มาก ก็สามารถที่จะแบบวางยางอะไหล่ลงไปได้นะมีคนไป test มาแล้วว่าวางยางอะไหล่ลงไปได้นะครับ ถัดมาครับสิ่งที่ต้องรู้ต่อมาก็คือว่าToyota yaris ativ ปี 2022 ครับจะมาพร้อมกับ Android CarPlay แล้วก็ในส่วนของ Apple CarPlay ด้วยเนาะ Android Auto สิกับ Apple CarPlay แล้วก็ทั้ง 4 รุ่นนะครับจะมาพร้อมกับการที่เป็น Push Start หมดแล้วเนาะจะไม่มีรุ่นไหนที่เป็นแบบเสียบกุญแจแล้วอย่างเงี้ยแล้วก็ในส่วนของตัวท็อปครับเครื่องเสียงจะถูกติดตั้งมาเป็น Pioneer 6 ลำโพง ส่วนตัวรองท็อปเนี่ยจะให้เป็นเครื่องเสียงเพียงแค่ 4 ลำโพงครับเป็นตัวปกติส่วนตัวกลางกับตัวล่างจะให้เป็นเครื่องเสียงที่เป็น 2 ลำโพงนะครับในส่วนของออปชันอย่างอื่นนะครับก็คือ หลักๆแล้วครับก็จะมาพร้อมกับ Blind Spot Monitoring อะไรพวกนี้มันน่าสนใจไหมเราว่ามันน่าสนใจมากนะเพราะว่าออปชันตอนนี้ที่ Yaris จัดเต็มมาให้หลักๆเลยครับก็คือตั้งแต่หน้าจอมาตรวัดเป็นดิจิตอลเบรกมือไฟฟ้าพร้อมกับ auto brake hold ซึ่งรุ่นพี่ในค่ายยังไม่มีเลยแล้วก็มี Ambient Light เนาะที่ให้มาแล้วก็มี เป็นเครื่องฟอกอากาศนะครับเป็น PM 2.5 โอเคแหละบางคนก็บอกว่าเฮ้ยยี่ห้ออื่นเขาก็มีนี่แต่ในส่วนของ Yaris Ativ เขาจะให้เป็นเครื่องฟอกอากาศจริงๆมาเลยเว้ยจะไม่ได้ให้เป็นเหมือนกับที่เหมือนกับยี่ห้ออื่นที่เขาใส่เป็นฟิลเตอร์นึกออกว่าใส่เป็นแค่แบบฟิลเตอร์ตัวกรองอากาศเฉยๆแต่ว่า Yaris Ativ อะให้ในส่วนที่เป็นเครื่องฟอกจริงๆมาเลยแล้วก็มีการวัด PM 2.5 แบบเรียลไทม์อยู่หน้าปัดรถเลยครับ แล้วก็แอร์เป็นแอร์3โซนเป็นแอร์แบบมีแอร์หลังนะไม่ใช่3โซนนะคือมีแอร์หลังด้วยเนาะ ก็ประมาณนี้ครับสิ่งที่ต้องรู้เกี่ยวกับ Yaris Ativ นะถ้าเกิดว่าใครที่สนใจอย่างเงี้ยเราคิดว่าควรจะต้องไปลอง test ก่อนนะเพราะว่าด้วยความที่ว่าตัวเครื่องมันเป็นแค่ 1,200 ซีซีไม่มีเทอร์โบแล้วก็ยังไม่ใช่ไฮบริดเลยเนาะตอนนี้ก็เหมือนมีให้ test แล้วในแบบในทุกๆโชว์รูมเลยก็ว่าได้อ๋อลืมบอกอีกอย่างหนึ่งก็คือในส่วนของตัวท็อปกับตัวรองท็อปอะต่างกันอีกอย่างหนึ่งก็คือว่า เบาะครับตัวสีเบาะตัวท็อปน่ะจะเป็นเบาะสีแดงเป็นหนังหมดแต่ว่าถ้าเกิดเป็นตัวรองท็อปจะเป็นเบาะหนังตัดกับเบาะผ้าส่วนในตัวกลางตัวล่างจะเป็นเบาะผ้ามั้งถ้าจะไม่ผิดถ้าเป็นตัวล่างสุดจะเป็นเบาะผ้าชัวร์อยู่ละ ก็ประมาณนี้ครับสำหรับ Yaris Ativ เนาะใครที่คิดขี้เกียจไปฟังคลิปฟังอะไรแล้วว่ามาฟังกันเนี่ยก็จบเลยดีกว่าก็โอเคครับสำหรับวันนี้บ่นไปเรื่อย EP นี้ก็บ๊ายบายสวัสดีครับ